สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมน วนเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม ได้เวลาฟาดข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวดำ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวที่ ข้าวเหนียวดำนะครับ เป็นข้าวเหนียวเมล็ดเขาจะเป็นสีดำก็ทำเนื้อที่ครึ่งงานนะครับ เราไปดูกันว่าเนื้อที่ครึ่งงาน ซึ่ง ฤดูกาลปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยทำ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับได้สี่ถุงปุ๋ย ได้สี่ถุงปุ๋ยแต่ว่าปีนี้แต่ปีปีหกสามนี่ใช้วิธีการหยอดนะครับ คือการทำนาแบบ เอาใจใส่เลยก็ว่าได้ครับ ฤดูกาลนี้ก็ทำแบบ หว่านนะครับ เราไปดูว่ามันจะได้มากได้น้อยซึ่งฤดูกาลนี้ก็สวยเหมือนกันแต่ว่าข้าวล้มนะครับ ก็ ไปดูกันครับ ครับตอนนี้ก็เป็นวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็เป็น วันที่ว่างพอดีก็จะได้มา ทำการฟาด ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำนะครับ ซึ่งลักษณะข้าวเหนียวดำก็เขาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะคือจะจะเม็ดเม็ดเขาจะไม่หนัก เหมือนข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือมะลิ อ่าก็ขอสิบห้านะครับ ก็จะเป็นแบบออกสไตล์ น้ำหนักเบา แต่ ข้าวนี้เขาจะส่วนมากจะเอาไปใช้สำหรับการผสม ผสมสำหรับหุงกับข้าวเหนียวอื่นนะครับมันก็จะได้สีสันที่สวยงาม ก็หุงเดียวหุงเดียวๆก็ได้นะครับ อันนี้คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับปนมาจากปีที่แล้วก็ปีนี้ไม่ได้เก็บออกครับก็ใส่ด้วยกันเลย เพราะมันตระกูลเหนียวเหมือนกัน มาดูที่มันจะเหนียวขนาดไหนนะครับ นี่คือ เมล็ดของเขานะครับ ซึ่งจะเก็บไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลหน้านะครับก็จะเอานี่แหละ ไปทำพันธุ์ ก็จะแยกก่อนจะทำพันธุ์ก็คงจะต้องแยก เมล็ดแดงเมล็ดเหลืองออกก่อนนะครับเอาแต่เม็ดดำมันไว้ เม็ดที่สมบูรณ์ ก็คือใช้ไม่น่าเยอะเพราะว่าเนื้อที่ครึ่งงานก็ใช้แค่ประมาณ สองสาม โลเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าใครจะขยายต่อก็ต้องไปเลือกเอาเอง ก็วิธีการฟาดก็ไม่มี หลักการอะไรมากมาย ผ้าดำครับถุงดำเลย ถุงดำที่เขาเอาไปทำบ่อปลาเนาะมันเสร็จเสร็จเหลือๆจากปีก่อนๆนู้นก็ ลืมเอาแยง แยงน้ำเงินมาเนาะ ผ้าแยงมา ก็เลยเอาตัวนี้แทนคือมันไม่เยอะครับข้าวไม่เยอะปีนี้ก็จะอยู่ที่ มันอยู่แค่นี้นะข้าวมันล้ม ข้าวไม่เยอะจะฟาดดูว่ามันจะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็รอลุ้นแล้วก็เหลือฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีกนิดหนึ่งครับ เลยอยู่ไม่กี่ ไม่กี่ ไม่กี่มัดหรอกครับ อันนี้คือการใช้เกี่ยวเสร็จแล้วค่อยมามัด คือเกี่ยวเสร็จค่อยมามัดเขาจะแน่นนะมัดเขาจะแน่นไม่เหมือนกับเกี่ยวแล้วมัดเลยนะ มัดจะแน่นแล้วก็จะไม่หลวมไม่หลุดง่ายนะครับ ก็เอาเวลามาฟาดก็จะได้ง่ายขึ้น ครับก็เราไปดูตอนที่ว่าฟาดเสร็จเนาะ ก็คืออยู่ในสวนวนเกษตรเหมือนเดิมครับสวนผสมผสานตอนนี้ สวนมั่วๆซั่วๆไปแล้วครับตอนนี้ ก็มีไม่มีเวลามาดูบ้างแล้วก็ปล่อยให้ไปตามธรรมชาติครับธรรมชาติก็ดูแลของมันไป ต้นไม้ก็โตแล้วครับเริ่มโตแล้วอีกไม่นานก็จะได้เป็นป่าแล้วตรงนี้ อ่าครับ แต่ยังสร้างรายได้ได้อยู่ในสวนนี้ โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูตอนฟาดเสร็จ ครับตอนนี้ก็ ฟาดเสร็จแล้วนะครับ ก็กองฟางก็อยู่ประมาณนี้ ซึ่งปีนี้ก็ เหมือนจะได้ได้น้อยเนาะ ได้น้อยแหละของฟางแค่นี้ แล้วก็ ฟาดมาแล้วนะครับฟาดเสร็จแล้วก็ นวดเสร็จ นวดด้วยมือนะครับสมัยโบราณโบราณก็ฟาด อ๋อนี่ฮะมันก็ประมาณนี้แหละครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ต้องเอายกขึ้นเอาลมเป่าพัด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 ไป เอาที่ว่าเม็ดรีบๆออกไปหน่อย ซึ่งเมล็ดเม็ดข้าวเหนียวดำชุดนี้มัน เม็ดไม่ค่อย เต็มเท่าไหร่ครับมัน มีเม็ดรีบค่อนข้างที่จะเยอะ <coughs> แล้วก็บวกกับค่ากบปนด้วยเนาะ ก็ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละครับเพราะว่าลงทุนอยู่แค่สาม <laughs> เออสองโล ลงทุนปลูก สองโลแล้วก็ได้มาก็น่าจะเกือบปุ๋ยเป็นปุ๋ยนะคิดว่าเนาะ น่าจะเกือบปุ๋ย ก็เอาไว้ทำพันธุ์ในปีต่อไปเนาะ ครับข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ ก็ประมาณนี้แหละครับก็ เดี๋ยวรอกรอกเสร็จก่อนมาดูกันว่ามันจะได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ